ส่วนปรับสมดุลก็ผมว่าดีขึ้นนะผมรู้สึกได้นอนได้แบบเต็มอิ่มขึ้นคือปกติก็จะนอนแบบตื่นช่วงเว้นช่วงอยู่แล้วแต่ว่าพอแบบว่าเริ่มมีการปรับสมดุลเนี่ยก็รู้สึกว่าการนอนที่มันเป็นช่วงเว้นช่วงเนี่ยมันก็ยังเต็มอิ่มอยู่ไม่ได้แบบตื่นมาแล้วเพลียอะไรขนาดนั้น ชื่อเลอศักดิ์ตั้งตระกูลธรรมครับชื่อเล่นชื่อเคนนะครับเป็นเจ้าของกิจการร้านรับซื้อเศษเหล็กอยู่ที่กระทุ่มแบนสมจิตค้าเหล็กครับแล้วก็กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาถ้าเป็นตัวเหล็กอะครับทำมาประมาณ10 ปีแล้วครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยปกติทุกๆตรุษจีนนะครับผมจะติดตามป้ามาแจกอั่งเปาให้ญาติๆแล้วบังเอิญมีญาติคนหนึ่งอยู่ตรงข้ามพอดีเลยหมู่บ้านนัชชาตรงเนี้ยครับก็เห็นว่ามีตรงเนี้ยก็เลยรู้ว่ามี เป็นเหล่าเจกครับเป็นเหล่ายีเจกอันดับที่2ก็คือเป็นน้องชายอากงผมปกติก็เขาจะอยู่ที่บ้านแล้วผมมีเริ่มธุรกิจใหม่ๆอะไรเงี้ยก็พาเขามานั่งรถเล่นด้วยก็ชอบนะครับตอนที่พาเขามาเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าจะรักษาแต่พอผมไปนั่งฟังคุณหมอโบพูดกับเหล่ายีเจกผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นเชิงลึกเข้าไปอีกเพราะผมเคยฝังเข็มแต่ไม่ได้คุยกันลึกขนาดนี้ก็เลยลองเอาผลตรวจมาให้คุณหมอตอนนั้นได้คุณหมอเปียโนก็คุยกันว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไตผมมันไม่ค่อยดีมันค่อยๆ drop ลง drop ลงหมอบอกว่าต้องมาเหมือนปรับจูนธาตุร่างกายกันใหม่ ผมจำแม่นเลยวัน28ผมมากินชาอยู่ตรงโซนร้านอาหารกินมาเยอะแล้วล่ะเสร็จปุ๊บก็มานั่งตรงนี้แล้วก็มีชาเสิร์ฟอีกแล้วก็หลังจากที่เรายีเจกผมทำหัตถการเสร็จเรียบร้อยแล้วอะมันมีเหตุการณ์ก็คือแผ่นดินไหวอันนี้รู้กันหมดว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นคือตอนนั้นผมกินชาอยู่ผมก็คิดว่าผมอะเมาชาแต่ว่าทุกคนก็จะแบบจะนิ่งไปหมดทุกอย่างจะนิ่งไปหมดเลยแล้วอยู่ๆไอ้บนหลังคาครับที่มันเป็นโมบายก็เริ่มสั่นแล้วก็มีคนข้างในวิ่งออกมาจากนั้นเขาก็จะพยายามทยอยหาลูกค้าเนี่ยพาออกไปก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งครับที่แบบทำงานด้วยความรวดเร็วดีครับ ฝังเข็มครับ2อย่างครับมีปรับสมดุลด้วยแล้วก็แก้อาการตึงตามจุดที่ต้องการด้วยนี่วันนี้จะเป็นครั้งที่3ครับทำมาแล้ว2ครั้งหลังจากทำจะรู้สึกเมื่อยตรงจุดที่เราเน้นกล้ามเนื้อที่เราปวดหลังจากทำเลยนะจะปวดเลยทันทีแต่ว่ามันก็จะคลายไปวัน2วันแต่คุณหมอบอกให้ดูระยะยาวไปก่อนส่วนปรับสมดุลก็ผมว่าดีขึ้นนะผมรู้สึกได้นอนได้แบบเต็มอิ่มขึ้นคือปกติก็จะนอนแบบตื่นช่วงเว้นช่วงอยู่แล้วแต่ว่าพอแบบว่าเริ่มมีการปรับสมดุลก็รู้สึกว่าการนอนที่มันเป็นช่วงเว้นช่วงเนี่ยมันก็ยังเต็มอิ่มอยู่ไม่ได้แบบตื่นมาแล้วเพลียอะไรขนาดนั้น อันดับหนึ่งเลยผมหัวโบราณเพราะว่าผมเป็นตระกูลคนจีนที่แบบว่าจีนจ๋าเลยอ่ะบ้านผมอยู่กัน20กว่าคนนะเป็นตึกตึกหนึ่งแล้วอยู่20กว่าคนก็เลยแบบได้ซึมซับมาจากอากงอาม่าอะไรเงี้ยจากป้ามาพวกเราโกพวกโตโกอะไรเงี้ยก็พูดถึงยาทุกวันนี้ผมยังกินยาต้มอยู่เลยก่อนที่จะมาที่นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็อาม่าให้ลองอะไรผมก็กินก็เลยเป็นพวกแนวๆนั้นไป คนที่กลัวเข็มผมแนะนำว่ามันไม่เหมือนการเอาอะไรไปจิ้มซะมากกว่าเหมือนกับเอานิ้วเราเนี่ยไปกดเบาๆเข็มก็ลงไปแล้วถ้ามาลองดูก็จะไม่มีผลอะไรจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำ มีตัวหนึ่งครับคุณหมอเปียโนเขาแนะนำผมอยู่เป็นยืดเหยียดพอดีผมมีอาการตึงตรงซี่ขวาตั้งแต่ต้นคอเนี่ยลงไปจนถึงข้างล่างแต่ก็แก้ด้วยการยืดเองก่อนออกกำลังกายอะไรอยู่บ้างแต่คุณหมอบอกว่ามันต้องแบบยืดจริงๆจังๆเลยคือให้ผมไปเล่นโยคะอะไรเงี้ยหรือจะลองที่นี่ก็ได้ผมก็เลยสนใจอยู่ว่าอยากจะลองยืดเหยียดที่นี่ดูของผมจะไม่ใช่งานทำงานนั่งโต๊ะครับคือถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่นเดียวกันอ่ะเขาก็จะบ่นว่าปวดคอบ่าไหล่แต่ของผมจะเป็นซี่ขวานี่ใช่ปะอาจจะเป็นเพราะเล่นโทรศัพท์ซะส่วนมากคือผมนอนเล่นแล้วผมชอบตะแคงขวามันก็เลยแบบยกแล้วก็ส่วนไอ้พวกท่านั่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพราะขับรถครับเพราะผมขับรถเยอะกว่านั่งโต๊ะเอาท่านั่งขับรถมันจะแบบไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่เคยให้หมอกายภาพดูแล้วเขาบอกว่ากล้ามเนื้อมันตึงฝั่งแล้วไม่เท่ากันมันก็เลยไม่ balance กันมันเทน้ำหนักไม่เท่ากัน ก็แนะนำครับถ้าใครไม่เคยลองอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยหรือแบบว่ารักษาที่อื่นแล้วไม่ดีขึ้นผมว่าที่นี่ตอบโจทย์ครับที่นี่มีอะไรให้เราแบบดูเยอะแยะเลยเรื่องอาหารอาหารก็อร่อยนะผมตอนแรกผมมากินอาหารก่อนก็อร่อยดีแล้วก็มีพวกสินค้าต่างๆมากมายเลยถ้าใครหายาจีนผมว่าที่เนี้ยน่าจะมีแต่ที่ผมดูครบนะแล้วก็พวกหัตถการต่างๆก็หลากหลายนอกจากจะมีของแผนจีนแล้วยังมีแผนไทยด้วยดีจริงๆแล้วก็เดินทางสะดวก